มะเขือเทศมีถิ่นกำเนิดดั้งเดิมในแถบอเมริกากลาง ปลูกกันอย่างแพร่หลาย โดยชาวเอสเท็กซึ่งเป็นชาวพื้นเมืองในประเทศเม็กซิโก จนเมื่อศตวรรษที่ 16 สเปนได้บุกยึดอาณานิคมของชาวเอสเท็กและนำต้นมะเขือเทศกลับไปปลูกเป็นไม้ประดับที่ทวีปยุโรป จากนั้นเริ่มมีคนนำผลมะเขือเทศมารับประทาน พอได้ชิมรสชาติก็อร่อยติดใจ จึงทำให้มะเขือเทศนั้นเป็นที่นิยมไปทั่วทวีปยุโรปและทั่วโลกในศตวรรษนั้นสำหรับประเทศไทย สันนิษฐานว่าวัฒนธรรมการรับประทานมะเขือเทศ ถูกนำเข้ามาโดยชาวยุโรปที่เข้ามาติดต่อค้าขายในสมัยอยุธยาตอนปลาย และด้วยความนิยมทำให้มีการศึกษาถึงคุณประโยชน์มะเขือเทศอย่างลึกซึ้งทำให้เราได้รู้ว่ามะเขือเทศอุดมไปด้วยสารอาหารที่มีคุณค่าต่อร่างกายมากมาย เช่น วิตามิน A C E เบต้าแคโรทีน และโดยเฉพาะไลโคปีน ซึ่งเป็นสารสำคัญที่พบได้ในผักผลไม้สีแดง ช่วยยับยั้งการเกิดอนุมูลอิสระ มีส่วนช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ผิวหนัง และช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งที่อวัยวะต่างๆ เช่น ต่อมลูกหมาก ปอด และกระเพาะอาหาร แล้วเพื่อนๆรู้ไหมคะว่ามะเขือเทศจะมีปริมาณไลโคปีนเพิ่มขึ้นนะ เมื่อนำมาผ่านความร้อนทำให้ร่างกายสามารถดูดซึมไลโคปีนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเอง